ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มา มากินกาแฟไม่เคยกินครับ ครั้งแรกในชีวิตเนี่ย M U S K นะครับ อ่า นะครับ M U S K นะครับ
Must
อ่านว่า Musk
Must
Musk แต่ชื่อการค้าคือ อ่า Musk Gold Musk Gold กาแฟทองนะ Coffee นะครับ Musk แปลภาษาไทยแปลว่า ชะมดนะครับ ตัวชะมดนะเนาะ เคยเห็นตัวชะมดไหมครับ ชะมดหน้าตาแบบนี้ครับ คล้ายๆพังพรนะเนาะ แต่ตัวตัวใหญ่กว่ามั้งนะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสัตว์ป่านะครับ ทีนี้มันคืออะไรนะ มันที่ที่เคยดูสารคดีเนาะ มันก็ไปไปไปขัดเอาก้นนะเนาะ ไปขัดที่หินทุกวันทุกวัน มันก็จะมีไข่ขึ้นมานะ พวกอวัยวะเพศไปขัดนะ หรือกลิ่นเกี่ยวกับร่างกายมันนะเนาะ ผมไม่รู้ตรงไหนแน่ แต่ว่าได้ข่าวว่ามันเอาเอ่อไปขัดตามหิน หินจนแบบเลื่อม แล้วก็จะมีไข่ ไข่ไข่เกาะอยู่นะครับ ทีนี้ก็แต่เขาบอกมันเป็นยา มันเป็นยา แก้อะไรหลายอย่างนะผมก็จำไม่ได้ ตอนนี้ตอนนี้กาแฟเขาก็เอามาผสมส่วนผสมหลายอย่าง คือมีพวกผงถั่วเหลือง ผงถั่วถั่วขาว ถั่วขาวมีประโยชน์มากนะครับ เอ่อถั่วดำ แล้วก็ถั่วเหลืองครีมถั่ว แล้วก็กาแฟผง แล้วก็กาแฟนะครับ วันนี้ก็วันนี้นี่ครับเป็นซองเป็น three in one นะครับ ก็ผสมนะครับเอ่อมีน้ำตาลไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
เป็นเป็นน้ำตาลธรรมชาติด้วยนะครับ
อ๋อมีคอลลาเจนด้วย
ใช่
สารสกัดจากหญ้าหวานอ๋อหวานจากหญ้าเอ่อหญ้าหวาน
ธรรมชาติล้วน
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่น้ำตาลทราย ไม่ใส่น้ำตาลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในกูโคก็ไม่ใส่นะครับ เพราะนั้นก็มารีวิวดูนี่ครับ หน้าตาครับ เมื่อกี้ผมชิม รสชาติที่แปลกไปเปลี่ยนไปนะครับ ครับ ครับ รสชาติที่เปลี่ยนไป เออก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเนาะ เป็นแบบไหน เดี๋ยวต้องลองชิมนะ กินได้กินไหมครับ ได้กิน มันก็เหมือนเอากาแฟแล้วใส่ตระกูลถั่วเข้าไปทั้งหลายแหล่ แต่จะมีกลิ่นชะมดหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่เคยได้กลิ่นเนาะในเพิ่งมากินครั้งแรกนะ มันก็มีกลิ่นอะไรออกมา แต่ว่าก็ใส่ถั่วเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็
ไข่ลวกอยู่นี่ลูกหนู
วันนี้ก็มา
แม่เหมือนหนูกินใช่ไหม
มารีวิวว่ามัสคือกาแฟชะมดเขาบอกมันมีสรรพคุณมากมาย ก็ลองไปลองดูเพิ่มเติมนะครับสรรพคุณผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายนะครับเอ่อนี่เขาบอกอะไรนะ ชะมดเช็ดในถังไม้โอ๊กโอ้เขาหมักในถังไม้โอ๊กด้วยนะครับ ผสมโปรตีนจากห้าถั่วห้าสีเห็นไหมนะครับ ยาหวาน นะครับ สนใจก็ไปหาซื้อนะครับผมก็ไม่ได้ ขายใครผมก็มาแต่เพลินเขาให้ก็ให้ผมไปสองกล่องกล่องหนึ่งมีกี่อันกล่องละ
สิบสองหรือเปล่า
สิบสิบซอง
เอออ่าน
กล่องหนึ่งมีสิบซองให้มาเอ่อน้องชายครับน้องชายนู่นครับน้องชายกำลังทำกับข้าวดูน้องชายหน่อยนี่น้องชายครับ อ่า เดี๋ยวน้องชายคนนี้ครับเขาเขามาให้เขามาแจกให้ผมอีก <laughs> ผมลองไปกินเออกับรสชาติที่เปลี่ยนไปนะครับครับกาแฟดีมีคุณประโยชน์เนาะมีแต่ถั่วห้าสีนะห้าชนิดวันนี้ก็มารีวิว เอ่ออะไรนะ มัส มัสมัส อ่า Musk coffee นะถั่ว ชื่อโกคือให้มันเพิ่ม มันจะมีสีสันแบบนี้คล้ายๆโก ทองนะครับออกน้ำตาลนะครับอันนี้ก็มารีวิวกาแฟชะมดเช็ดนะครับ ครั้งแรกที่เคยกินกับวันนี้ที่สองพฤษภาคมหกห้าอยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ นี่ครับ